ครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่สวน channel ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนานานักตกปลานานานักตกชิงหลิวทุกท่านครับผม วันนี้ ไม่ได้มาตกปลาครับ ก็จะมาถ่าย เครื่องเสียงให้ดูครับ ทำระบบรถแห่หาเสียงครับ ตอนนี้ รับจ้างอยู่ครับผมยังไม่มีเวลา หาเงินก่อนครับ เรื่องเงินเรื่องใหญ่ อาจจะไม่ตรง กับช่องเท่าไรครับ แต่ว่าจะมาถ่าย ให้นานาได้ดูกัน เผยแผ่ความรู้กันครับ นี่ครับ เรามาเริ่มตั้งแต่แรกกัน สาย สายไฟครับสายไฟพ่วงแบต อินเวอร์เตอร์ครับ ใช้ขนาด สิบหกมิลครับ สิบหกมิลบวกลบ ตอนนี้ไม่มีฟิวส์ครับ จะไม่มีฟิวส์เพราะว่ากลัวไฟไม่ กลัวฟิวส์มันตัดครับ กลัวไม่พอ เพราะว่าใช้ แท่นใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ นี่ก็ภายในครับ โอ้รกเลยครับ นี่ก็ นี่ครับขุมพลังภายในทางในครับ ตัวนี้ก็ โปรยูโรเทคครับ ครับกลาง แหลมครับ โปรยูโรเทค เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนครับผม โปรยูโรเทค อะไร สองพันห้า อันนี้ก็จะเป็น เอ็น พี อี ครับเบสครับ เอ็น พี อี อันนี้มันไม่ทราบว่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์หรือเท่าไหร่ครับ นานาท่านใดก็รู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับผมไม่รู้ซื้อมาแต่นานแล้วลืมแล้วครับเนี่ย ซื้อมาในราคา แค่นี้เท่าไหร่เนาะหมื่นหรือเกือบหมื่นนี่แหละครับตัวนี้ นานแล้วครับ N My เอ็น พี อี วี ไอ พี เจ็ด ส่วนนี้ก็ นี่ครับ ปัจจัยหลักของเราก็คือ อินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะใช้ ของ ที บี อี ของ เพียวไซเวฟครับ สองพัน วัตต์ครับ พวกนี้จะเป็นวัตต์เต็มนะครับนี่พวกนี้ ไม่หลอกครับไม่โกหกเลยไม่โกหกไม่ โกหกวัตต์เลยครับ วัตต์เต็มครับ เปิดดูก็รู้ครับว่าวัตต์เต็มเป็นเต็ม เบสนี้ได้สบายแล้วครับตึบตึบตึบเลย กลางแหลมออกมาชัดเลยครับ แล้วก็ขออนุญาตพลิกกล้องนะครับ ตัวนี้ก็ คอร์สของ Sound Base ครับ ตัวนี้ อี คิว เอ็น พี อี ครับ มีปลั๊กไฟไมค์ไมค์ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า <laughs> มันติดแล็กมาก็เลยยกมาใส่หมดนี่แหละครับ ก็ตัวนี้ก็มิก มิกที่ใช้ของ Alto ครับ ตัวนี้เสียงดีมากครับ มีเอฟเฟกต์ในตัวเปิดเอฟเฟกต์นี่สบาย ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วย นี่ครับสาย สายครับ สายไฟต่อมาจากเบส นั่นใต้กระโปรงรถครับ ก็จะมีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวมาดูตู้กันเลย โอ้ลืมบอกไปครับ นี่ก็ นี่ครับปัจจัยหลักอีกเช่นเคย นี่ครับเครื่องอ่าน ยู เอส บี เสียงดีอยู่ครับแต่ว่า มันเสียอย่างเดียวตรงวอลลุ่มไม่เสถียรครับ เวลาหมุนนิดนึงก็ บางทีก็หมุนเร่งบางทีก็ไปเบา จะ ทำยังไงเข้ามา ต้องใช้รีโมทครับ ใช้รีโมทเอา ถึงจะได้ครับ นี่ครับเสียงดีครับตัวนี้ ก็มาดู ตู้กันครับอันนี้ก็จะเป็นฮอน ฮอนโอบอ้อมครับ ฮอนโอบอ้อม ก็เดี๋ยวขึ้นมาดูแล้วครับกี่วัตต์อันนี้ฮอนมัน ขาดแล้วนะครับ เปิดวอยขาดก็เลยซื้อวอย สองร้อยวัตต์มาใส่ นี่นะครับ servo สองร้อยวัตต์มาใส่ก็เสียงดีเลยครับเสียงดี เปิดไปเถอะ แต่ผมจะไม่เน้นเท่าไหร่ครับเน้นจะไม่เน้นเสียงฮอนเท่าไหร่ครับ ให้มันเป็นองค์ประกอบเฉยๆครับ พอมันได้เสียงชัดๆนี่เสียงกลางก็จะใช่ ดี เอช เค ครับ ใบละ สี่พัน บาท สองใบ แปดพัน เสียงกลางก็ เสียงดีครับนี่ เสียงดีเลยแหละ เสียงดีออกชัดแจ๋วเลยครับ แล้วก็ตู้เบสเรา ตู้เบส เป็น ตู้เบสสูตร บี วี ครับ บี วี สิบแปด นิ้ว ของช่างบอสครับ ช่างบอสใกล้บ้านนี้แหละครับ ทำตู้ บี วี สิบแปด นิ้ว ดอก Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ เสียงดีครับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะ <laughs> กัน กันฝนครับ เดี๋ยวมัน ความจริงมันก็ไม่เปียกเท่าไรครับ แต่ว่าการผาดเดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็มา ฟังเสียงกันเลยครับ คลิปนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาบานแล้วเสียงดังครับ ครับ นานาท่านใดก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไร่สวน channel ด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้ไปตกปลาเลยก็วิ่งงานอยู่ครับ โอกาสมีก็เลยคั่วไว้ก่อน เดี๋ยวจะเสียโอกาสครับผม ก็อาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ